สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ผมนันคอมกับน้องโยคอมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Max Payne วันนี้ก็เป็นตอนที่ 3 นะครับ ที่เรามาผจญดงกระสุนด้วยกัน แต่ครั้งนี้มันไม่ธรรมดาครับ เพราะเรามีบักมาด้วย มีแมลงเกาะหลังมาด้วย
All right, I'm inside. Looks like a VIP lounge or something. I'm gonna check it out.
เช็คมาหลายรอบแล้วครับคุณพระ
Não? Quem é a menina? Ah, é alguma alpinista social aí casada com algum cara rico.
Mesma história de sempre.
นะครับ ไปไหนก็ไม่ได้ครับ จริงๆฮะ หลังจากสัก 2-3 รอบเราก็เริ่มรู้นะครับว่าถ้าไฟดับเนี่ยคือติดบั๊ก
โดนยิงอีก
นะฮะงานนี้เราก็เลยออกไปวิ่งเล่นดีกว่า <laughs> เหลือแต่ขานะครับ
นี่แบบว่า
มันผลักมันเล่นได้ด้วย แล้วก็ตกโลกไปอีกแล้ว นะครับ ออกเข้าใหม่นะครับ ก็ยังเป็นอีกครับ คราวนี้ตกเร็วกว่าเดิมอีก นะฮะก็เอาอีก
ลองยิงปืนครับยิงปืนเรียกดูเพื่อ อะไรเกิดขึ้นยิงปืนอีกทีไฟดับเลย
ก็ คราวนี้
It sounds like.
ก็เลย เป็นสาเหตุนะครับ ที่ วิดีโอครั้งนี้เนี่ยเป็นการเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราได้ทำทุกวิถีทางแล้วนะครับ กระทั่งยิงปืนจนหมดแม็กอยู่ในหลุมดำนี่แล้วนะฮะ
ลูกกระสุนเนี่ยลดลงนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะมืด
ที่ยังจอดำเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยลอง restart level เลย
Nosebleeds didn't like the game we were playing. The money was gone, and I was next if I didn't get off that field. The bullets came from long range. They were well-armed professionals,
Move Max move ไม่ move
and I was starting to feel
นี่ไงมูฟ
Get out of here ดีกว่าครับ เริ่มเล่นใหม่นะฮะ สรุปว่าเราก็เล่นใหม่นะต้นนะครับ
กลับมา
ก็มาถึงความเดิมตอนที่แล้วก็คือ นะครับเมียบอสเราก็โดนจับไปอีกแล้ว นะครับ
We're still alive, at least.
2 อาทิตย์ติดกันแล้ว นะฮะ
This crew was starting to look a lot like friends of the gatecrashers at last week's party. These guys had some real issues with the Brancos. They were back to finish the job.
จัดการเลยครับน้องโยครับ
แน่นอนครับ แน่นอน
I figured it was time to start doing mine.
เอ้ยงงอยู่ เอ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
นี่น้องโยแอบกินยาแก้ปวดไปไม่บอกพี่ป่ะครับ
นี่เดินเข้าไปดูจ่อๆเลย
เมื่อกี้โดนหัวแล้วครับ เอาเลยฮะ
ไม่เป็นไรครับเวลาเยอะแยะ
นะฮะ จบตอนที่แล้วตายไปนะฮะ
โอ้ยแต่คราวที่แล้วนี่ก็ triple shot นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ยืนก่อนไม่เป็นไรครับยังไม่ตายครับเก่ง โอ้โห รูเต็มหลังเลยครับตอนนี้
เสื้อก็เปื้อนนะครับเดี๋ยวต้องไปส่งร้านซักรีดด้วยนะเนี่ย เข้าปากเลยทีเดียว
แบบเมื่อกี้กระโดดหลบหลบกระสุนเป็นสายเลยทีเดียว
วันนี้ดูช่างพูดขึ้นนะฮะ
นั่นแหละครับ
วันก่อนนี้
นี่
ดึกแล้วนะฮะต้องกินนมนอนนะครับเขาก็เลยพูดไม่ค่อยออกวันนี้ยังหัวค่ำอยู่นะครับโกหกตอนนี้มันตี
ใช่ครับใช่
1แล้วนะ
This wasn't the time to be second-guessing myself. I had to hurry or I'd lose them.
ไม่เป็นไรครับใจเย็น
ครับเขาบอกให้รีบเขาบอกให้รีบ
เดี๋ยวเก็บปืนอยู่ครับมีกระสุนอยู่10 นัดจะไปช่วยลูกเมียชาวบ้านเขาได้ไงครับ
มีแต่เมียครับลูกไม่มีนะฮะ
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน อ๋อยาแก้ปวด
แล้วพอทำไมครับ
น่าจะมือวิดีโอหรืออะไรสักอย่างครับไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะค้าง เอ๊ะ
สรุปว่า จอยพังนะครับ เปลี่ยนจอยก่อน
<laughs>
อุปสรรคเยอะจริงๆนะครับวิดีโอนี้
แล้วเราก็ช่วยทุกอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเลยนะครับ
จริงๆเนี่ยครับเราต่อจอยเรียบร้อยแล้วครับได้ยินเสียงแล้วนะ
เรียบร้อย
เราไม่เก็บยาครับ
ลืมเฮ้ยเมียของเจ้านายโดนจับไปครับ
They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanna and Fabiana left on a one-way flight.
จิโอวาน่านี่คือน้อง สาวนะครับแฟเบียนานี่คือ
เมียของ
เมีย
เจ้านาย
I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it.
ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้พูดว่า God help me นะครับเมื่อกี้
What a view. I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised.
พูดสบายใจนะครับมี ลุยที่หลังลุยนะ
At least I was getting shot at by a class of psychopath. These guys weren't messing around. This place was like Baghdad with G-strings.
ทำไมต้องแบก แดด
A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day.
ด้วย ท้องจีสติงนะครับ ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวคนอิรักเข้า มาประณาม มาแล้วมั้ง
Now, I had a ride to catch.
อ๋อ มาแล้วฉากคลาสสิก
Pelo amor de Deus! All I said!
Come on, come on! Jesus, Max, I can't leave you alone for 5 minutes! What the hell happened in there?
They jumped us! Same guys from the party, I think. They grabbed the girls, and Marcelo, but he's here now.
Yeah, don't worry about me, homie. I'm just a guy paying you lots of money to protect me. Yeah, what were you drinking?
Bet your ass I was. Try staying in there for 5 minutes sober.
นะฮะ
บริการดื่มเหล้า
ดื่ม เหล้าในเวลางานนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังภาพยังเละอยู่เลยนะครับเนี่ย
Quick, get after them! Are you crazy? We can't just leave her! Max, you gotta do something! Come on! Get the rifle back there!
มาแล้วครับ
ยิงแม่นๆหน่อยครับแม่นๆดิครับ
โอ้ยแป๊บแป๊บครับแป๊บต้องใช้เวลา หยุดเวลายิงเอา
She's making a run for it! Hey, hold on! Swing it around! Move, you're gonna lose her! Max, shoot that bastard!
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรายิงแม่นขึ้นนะครับเราทนไม่ไหวแล้วเราก็เลยเปิดล็อกเป้าเลยครับ
É sangue, meu! Chama o médico! Shoot! What the fuck are you waiting for?
Give me a break.
Now, Max! He's gonna shoot!
Stay on!
Don't worry, I see her.
How did they know we were gonna be here? It doesn't take a genius! I'm always at the club on a Tuesday!
นะครับ สรุปก็คือเราโง่เองนะครับมาขับทุกๆวันอังคาร
แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งโดนไล่ยิงมานะครับ
Move, you're gonna lose her!
ไม่เป็นไรมันคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
How is this getting around it? Ai, meu Deus! Oh, look! Look! There she is there!
นี่เรายิงมาทั้งแก๊งเลยนะครับเนี่ย เข้ามาเยอะมากอะ
แม่นมากเลยครับ
ไข่แตก
ยิงให้โดนได้ครับนี่มีล็อกเป้าแล้วนะครับเนี่ย ล็อกเป้าดิครับ ล็อกเป้า
เฮ้ยเขากางเขนดีครับเขากางเขนดี
ล็อกเป้าครับ
ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำ ตายซะ
ยิงมาเยอะนะครับมีกระสุนวิ่งมาลูกเดียว นี่
ยิงจนกระสุนหมดเลย
พอแล้วครับพอแล้วครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เห็นไหมครับเมื่อกี้กระสุนพุ่งมาแบบ
พอแล้วครับพอแล้วครับ หัวทิ่มดินแล้วนะ
Headed inside, Passos. Get us down there. Right. I'm headed to the helipad. Shit. Oh, look out!
โอ้
What?
หอบ้านๆนะครับหลบ RPG ได้นะครับนึกว่าอาปาเช่นะฮะ นี่คุณขับมาเป็นตำรวจนะใช่ไหมฮะ คุณพระ ยิง RPG ได้ด้วยนะ
ผมนี่แม่น
ล็อกเป้าแล้วคุณมีล็อกเป้านะครับคุณอย่ามั่วนะฮะ แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับ นะครับ ล็อกเป้าเขาดีจริงๆนะ แก่แล้วก็อย่างเงี้ยนะสลดแล้ว ทุกทีคุณต้องเอาไหลลงนะฮะ
There was a goddamn army of these goons.
เปลี่ยน ท่าบ้างครับบาง
Clearly somebody wanted these girls bad.
ครั้ง
Or maybe they just assumed the Branco security team consisted of more than a drunk American has-been and a Brazilian never-was who should have paid more attention in flying school.
เป็นการบ่นของคนเมานะครับบ่นไม่รู้เรื่องเลย
รอบนี้ไม่ลืมเก็บยาครับ ออกมาปุ๊บ slow
ไม่ได้นะครับไม่มีสโลว์ยังไม่ขึ้นนะครับไปรอชาร์จก่อนนะฮะ ทำอะไรครับเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ยิงหลอดไฟด้วยฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Splinter Cell ครับ
โหป๊อตมากครับ Max Payne ครับ ครับ โดดเลยครับโดดโดดเลยครับ
แป๊บนึงครับโดดแล้ว บินได้ นี่มันบินได้แล้ว
น้องยอมรับที่มาว่าน้องแอบไปกินยาแก้ปวดไปแล้วนะ ใช่ไหมฮะ
โอ้โห แค่ลักพาตัวผู้หญิงสองคนก็พามาแบบว่าสัก100 คนได้
นี่เข้าขั้นเพ้อแล้วฮะน้อง
ต้องอ้อมไปเห็นด้านข้าง
โดดมาหาใครครับ
พอดีเขาไม่โผล่หัวมาได้ละได้ละ
เอา
เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนปืน
นี่เล่นซ่อนหาดีกว่าครับ
มีปืนคู่
โดดไม่เจออีกแล้ว
เล่นซ่อนหาอยู่ครับเล่นซ่อนหาอยู่ เดี๋ยวนี้เริ่มเล่นคล่องแล้ว
ห้องเนี่ยนี่รอบที่3แล้วนะครับ
คล่องแล้วก็กระโดดอีก เข้ากลางหัว หัวแตก
ทางอยู่นู่นครับ นี่มันไม่ใช่ทางไปครับ
เอ้ยพระเอกไม่มีวันตายครับ
ตายแล้วเนี่ยครับ พี่เล่นมากดีกว่าครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
เนี่ยดูมือโปรนะครับ
โอ้ค่อยดูนะครับ เฮ้ยแต่พี่ขี้โกงก่อนพี่เกิดมาปุ๊บพี่มี slow motion เลยอ่ะ
อ้าว
เนี่ยเปิดมาปุ๊บ
มันอยู่ที่จังหวะนะครับ
กด slow ได้ทันที
นั่นแหละฮะ
เห็นขาไหมพี่ยิงมัน
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
นี่
ได้ทุกคนได้ทุกคน
นี่พี่ยิงเหมือนพี่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนเลยอะ
แน่นอนเลยฮะผมดูมาแล้วเนี่ยฮะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องรีบครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ ยิงไข่แตกไป250คนแล้วนะครับเนี่ย ตำรวจยังไม่มาจับอีกนะครับผมยิงไปเยอะขนาดนี้นะครับ
ตำรวจก็มาทีหลังครับ
โดนนะ เป็นไงครับไม่โดนเลยสักนัดนะครับพี่โปรนะ
นี่มีนิดนึงครับเห็นไหมมี เลือดอยู่ที่ปลายเท้า
เข้าใจว่าตรงไอตอนกระโดดลงมาเนี่ยนะครับ เรารู้แล้วฮะเราไม่โดดแล้วเราสโลว์อย่างเดียวนั่นน่ะ ฟลุกนะฮะวันนี้ไม่ใช่อะไร
โอ้โห แม็กเพน
โดดสักนิดนึง
เดินไปยิงไปเลยทีเดียว หลบกระสุนลูกซองได้ เคลื่อนที่เร็วเหลือกระสุน
ตายครับตายออกไม่ตายไม่ตายนะครับฆ่ามันทัน จะอะไรกันนักหนาครับ ใจเย็นนะครับทุกคนนะเดี๋ยวได้
มีพักลบด้วย
ทุกคนนะครับได้ทุกคนรอสักครู่ครับรอสักครู่
นี่ยืนนี่เขายิงเลยนะเนี่ย
พอดีพี่นึกว่าเลือดจะขึ้นนะครับ
ไอ้เขายังไม่ตาย
ไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับ มี slow motion นะครับใจเย็น
หลบกระสุนได้ กินยาด้วยพี่กินยาด้วย โหพี่ใจเย็นมากค่อยๆเดินค่อยๆยิง
ไม่เป็นไรครับใจเย็นเรามี slow motion นะครับเราโปรอยู่แล้วกลัวอะไร โอ้โห นะครับเส้นค่อยๆไปนะครับโดนหน่อยดิฮะ
ทั้ง
โดนบ้างอ๋อโดนแล้วโดนแล้ว
เข้าทั้งเราครับโอ้โห
เฮ้ยแต่เราเร็วกว่าเราหลบกระสุนได้ครับ อะไรดีครับเนี่ย
ปืนสั้นแหมมือโปรมือเก่า
เปล่าครับกำลังจะเปลี่ยนปืนครับเป็นปืน นี่ครับอุซี่คู่ดีกว่านะครับ ดูจะเหมาะสถานการณ์นี้มากกว่านะครับ ไม่โดดครับไม่โดดเรา
อ้าวแล้วบอกไม่ได้
โดดก็ได้
นี่ พี่บอกผมเล่นฟอนต์นะแต่พี่เจอหน้าศัตรูพี่กดสโลว์กันเลยอ่ะ
วันนี้น้องโยรู้สึกจะพูดมากขึ้นกว่า2ตอนที่ผ่านมาเยอะเลยนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับเอาไปให้หมดเลยครับ
อือหือ
The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was.
ตอนเล็งเองยังไม่แม่นขนาด นี้เลยครับเนี่ย
I was up for one god-awful performance review.
แน่นอนนะครับโ
This was It was Giovanna's necklace.
ดนรีวิวตัดเงินเดือนได้แล้ว นะ
Now I just had to find the rest of her.
ไปที่ไหนก็ทานเหล้าตลอดนะครับไม่ไหวเลย
แล้ว
เมายาแก้ปวดอีกนะครับ
ดื่มเหล้าปุ๊บจนบุกทันที
Giovanna! Giovanna!
Max! Over here! What's happening? Where were you?
Are you all right?
อยู่บนฮอไงคุณพระไม่งั้นใครจะยิงให้เธอล่ะ
What do I look all right? Passos, where is he? Is he okay?
I had to make a quick detour. He's fine. He's right there.
My God, it's Raul!
Giovanna!
Raul!
What the hell are you doing?
Giovanna! Hey! No, nothing. Go.
ไม่สนใจ เจ้านายเลยทีเดียว
Seems like I wasn't the only guy around here who had taken his eye off the ball.
Are you okay?
My weakness was the drink. Passos was the sister.
ต่างคนก็ต่างไม่ สนใจงานนะครับอีกคน
Things were turning pretty ugly in this town.
หนึ่งก็มัวแต่กินเหล้าอีกคนหนึ่งก็ ติด
The boss's girl was gone,
สาวติดสาวนะครับ
and part of me wished I was too.
นะครับยังไม่สำนึกนะครับ2 อาทิตย์ติดกันแล้วนะครับ คนเมาก็ทำอะไรเมาๆอย่างเงี้ยนะฮะ
Well, what choice do we have? We have never paid out ransoms before. But I don't know. I don't like the feeling of this. What about you, Max?
ก็โดนเรียกค่าไถ่ 3 ล้านเหรียญนะครับ
I don't know. I'm no expert on hostage negotiations. I know people who are, but they're in America.
We don't have time for America.
I know you're right, Marcelo. It's not like I don't have the money to pay.
Father made a lot of money. We have always been targets. We all know that. But much as it pains me, I don't see we have a choice. Maybe after we pay, we find out who did it. We have them.
สมเป็นนัก การเมืองนะ ครับพูดชี้นำ
You all know what I'm saying.
Who do you think is targeting your family?
จ่ายเขาก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหานะครับ
Haters.
Life in this country is not easy, you can see that. I've tried to do business the right way, but that's not always possible. Of course I made enemies, but I've also paid a lot of bribes.
I have no idea.
It's probably that street gang trying to get at me.
I don't know. People I know have tried to reach out to this group. Comando Sombra. They're not from any of the favelas around here. They're linked to the drug business. Now, what have I got to do with drugs? Nothing.
Everybody loves money.
I just want my wife back.
We can take the money to them.
Sem fazer barulho e sem fazer cagada, hein?
ก็โปรตุเกสเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ชื่อสถานที่มาแล้ว
Ei, vocês aí, parado, filho da puta!
Come.
Parado aí! Parado! Bota essa arma no chão!
Hey, put the gun down. Put down your gun.
Bota essa arma no chão agora!
Slow, slow, slow.
Não faça nada, estúpido! Me mostra o dinheiro!
Estúpido น่าจะเป็นอะไร stupid stupid นะ
Open the bag. Show me it's full of money.
Depressa, porra, depressa!
Easy, pal, easy.
Vem!
เอาละครับ ยังไม่ทันได้จะเจรจาแลกตัวประกันกันเลยก็โดนยิงซะแล้วนะฮะ ก็ทิ้งติ่งเอาไว้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กันได้ เป็นกำลังใจให้เราทำตอนต่อๆไปออกมานะครับ ผมกับน้องโยก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมกันมา เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ